รายงานผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ดำเนินการสมัครรับการพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 2. รายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ส่งเอกสารไฟล์ประเภทดิจิทัล เรื่องสมัครรับการพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว 3. ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ผ่านการประเมินที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม มีผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม หรือผลงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม และเป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรมในระดับต่าง ๆ 4. มีการดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรม มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 หรือ 3 ดาวครบทุกข้อ พร้อมเอกสารหลักฐานรายงาน 5. มีนวัตกรรมการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม โดยนวัตกรรมที่ใช้ได้แก่ RPK 24 โมเดล มีพื้นฐานการดำเนินงานโดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ดำเนินงานตามวงจรคุณภาพด้วยกระบวนการเชิงระบบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม เช่น กิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การสร้างเครือข่ายภายนอกกับสถานศึกษา การสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆ เช่น หน่วยงานด้านศาสนา 6. มีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม จำนวน 12 ครอบครัว เนื่องจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนอยู่ประจำ นักเรียนไม่สามารถกลับบ้านไปทำกิจกรรมกับครอบครัวตนเองได้ ในช่วงเปิดภาคเรียน ทางโรงเรียนจึงกำหนดหอนอนทั้งหมดเป็นครอบครัว โดยมีครูหอนอนทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ 7. ผู้บริหารสถานศึกษาหรือครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไป หรือเผยแพร่ผลงานให้บุคคล หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผ่านช่องทางที่หลากหลาย 8. มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย 9. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ 10. นักเรียนสร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชนกับโรงเรียนอื่น นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา สร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชน กับโรงเรียนบ้านน้ำมิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขต 2 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการขยะ และเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา สร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชน กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 21 จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 11. นักเรียนทำโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยสามารถสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม เพื่อนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ 12. กลุ่ม ชุมนุม ชมรม ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมกับชุมชน เช่น คณะผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมกันนำปัจจัยถวายกฐิน วัดพญาลอ เป็นคณะกรรมการและรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star 13. ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในหรือภายนอก หรือระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือระดับเขตตรวจราชการ 14. ครูมีผลงานและนำเสนอผลงาน จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือระดับเขตตรวจราชการ ระดับอำเภอ งานอาชีพสบู่น้ำมันรำข้าว ได้นำเสนองานของดีอำเภอจุน ระดับประเทศ นางสาวอภิญญาผัดวงศ์นำเสนอกิจกรรม การเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ สู่ห้องเรียนทั่วประเทศ ผ่านแพลตฟอร์ม การจัดการเรียนรู้ออนไลน์ InSchool ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระดับประเทศ 15. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า90%ของนักเรียนทั้งหมด โดยนักเรียนมีค่าเฉลี่ย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ร้อยละ 94.24 นักเรียนมีค่าเฉลี่ยคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ดังนี้ ความมีวินัยร้อยละ 91.78 ความสุภาพร้อยละ 93.23 ความรับผิดชอบร้อยละ 91.35